ฮะ
บล็อกอ่ะบล็อกดีกว่า
หมดแล้ว
ไม่ ตัวนี้เอาหัวบล็อกดีกว่า
รถมอเตอร์ไซค์คันเลยด้วยเนี่ย
เหี้ยหมดเลย
ไม่ไหวเยอะไฟนะ
มั้งผมขึ้นไปแป๊บเดียวเลยอะแม่งมาสองห้องแล้ว
ก็บอกให้เรียกกูให้ลงมาไม่บอกให้เอาให้ลงมาเรียกให้ลงมาวันแม่งออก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 เดินไง
ผมไปดึงประตูห้องนู้นอยู่ไงพอดึงห้องนู้นไอ้เนี่ยมาเอ้าชาวคนนั้นยังไป รื้อของอยู่
แล้วจบ นี่เป็นบ้านพักหรือว่าอะไร
ไม่รู้บ้านพักแล้วนะ ไหวไหมนะ ไม่ของรู้ก่อนเนี่ยมาตามสายไฟนี่
ไอ้ที่มันมันไหม้มันไหม้ตามตามสายไฟ
แม่งมาคนเลยปุ๊บ ปุ๊บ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 
ไฟแม่งช็อตเนี่ย
ไม่ไม่ตรงที่เขาทำ เขาถ่ายแล้ว
เหรอ
อ๋อ
แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบาน้ำเบาน้ำ เอาเบา เบาน้ำ
เออ
บอกดับไฟไม่ค่อย
เฮ้ยไม่หมดเลยเนี่ย
ไอตัวนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
ดับไฟไม่ค่อยไม่ค่อยถนัด
ไปหมดแล้ว
ตัวไอ้
เลย
จุดไฟหมดแล้ว
แบตจะหมดแล้วนี่หว่าเนี่ยแบตหมดไปแล้วบีบี มันมันมันทึกเองใช่ปะ
แต่ว่าฟันดิฟันหัวมันดิ ดูเนี่ยไม่หมดเลยเนี่ย โลกโลกเอาโลกเอาเอาโลกเอา โอ้ยฟันฟันใหญ่เลยเหี้ย เร็วไม่หมดเลยเนี่ย
เอ้ายืนทำไมเล่า
โลกเลย
เอ้า
ฮะ โลกแดงเลยเหี้ยไปไม่หมดอีกที
พอนะพี่เนาะ